สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องมหาตมาคานธีนะครับ บุคคลที่แบบ พลิกโฉมหน้าประวัติศาสตร์เลยทีเดียว เราจะลองมาเจาะลึกชีวิตแล้วก็ปรัชญาของท่านกัน โดยดูจากข้อมูลชีวประวัติที่เรามีนี่แหละครับ เป้าหมายก็คือ อยากจะกลั่นเอาแก่นสำคัญสำคัญออกมาว่า ท่านมีเส้นทางยังไง แล้วความคิดเรื่องอหิงสาเนี่ยมันส่งผลต่ออินเดียต่อโลกยังไงบ้าง
ค่ะ คือต้องบอกว่าหลักการอหิงสาหรือสัตยาเคราะห์ของท่านนี่มันไม่ใช่แค่แนวคิดนะคะ แต่มันเป็นเหมือนเครื่องมือจริง ๆ เป็นเครื่องมือที่ทรงพลังมากที่คนทั่วโลกยอมรับ แล้วก็ยังเป็นแรงบันดาลใจมาถึงทุกวันนี้เลยค่ะ
ครับ งั้นเราเริ่มจากช่วงแรก ๆ ของท่านเลยดีไหมครับ ท่านเกิด 2 ตุลา1869 เนาะ แล้วก็สิ่งที่น่าสนใจคืออิทธิพลจากคุณแม่
อืม ใช่ค่ะ คุณแม่ท่านเคร่งศาสนาฮินดูมาก
ครับ ก็จะปลูกฝังเรื่องจริยธรรม การไม่กินเนื้อสัตว์ การไม่ใช้ความรุนแรง ความเรียบง่ายอะไรแบบนี้
ค่ะ ซึ่งพื้นฐานตรงนี้สำคัญมากเลยนะคะ
ใช่ครับ พอโตขึ้นก็ไปเรียนกฎหมายที่อังกฤษ แล้วก็จุดเปลี่ยนสำคัญเลยคือการเดินทางไปแอฟริกาใต้ปี 1893
นะคะ
นานมากเลยนะครับ
นานมากค่ะ แล้วที่นั่นเองที่ท่านเจอเข้ากับการเลือกปฏิบัติการกดขี่ต่อชาวอินเดียแบบรุนแรงมาก ประสบการณ์ตรงนั้นเลยค่ะ ที่มันจุดประกายความคิดเรื่องการต่อสู้เพื่อสิทธิขึ้นมา
อืม
แล้วก็เป็นที่มาของหลักการสัตยาเคราะห์เนี่ยแหละค่ะ คือคานธีท่านไม่ได้มองว่าอหิงสาคือการยอมแพ้นะคะ แต่มันคือการเผชิญหน้าอย่างกล้าหาญแบบว่าใช้ความจริงเป็นอาวุธเลย
โอ้โห การเผชิญหน้ากับการกดขี่ในต่างแดนแบบนั้น มันต้องใช้ความกล้ามากเลยนะครับ แล้วในทางปฏิบัติล่ะครับ หลักสัตยาเคราะห์นี่มันเป็นยังไง
ก็คือการยืนหยัดในสิ่งที่เราเชื่อว่าถูกด้วยสันติวิธีค่ะ อย่างมีเหตุการณ์หนึ่งที่ท่านนำประท้วงเรื่องภาษี จนถูกจับไปเลยนะคะ แต่สุดท้ายด้วยพลังของการเคลื่อนไหวเนี่ยทางการก็ต้องยอมปล่อยท่าน แล้วก็ยกเลิกภาษีนั้นไป
โอ้โห
ค่ะ เหตุการณ์นี้ล่ะค่ะที่ทำให้ท่านเริ่มเป็นที่รู้จักในระดับนานาชาติเลย
ครับครับ เข้าใจเลย
แล้วหลักการนี้มันก็ส่งอิทธิพลไปไกลมาก อย่างที่เรารู้ๆกันอยู่มาร์ตินลูเทอร์คิงจูเนียร์เอยเนลสันแมนเดลาเอยก็ได้รับแรงบันดาลใจไปเต็มๆค่ะ
ครับ ประสบการณ์ที่แอฟริกาใต้นี่หล่อหลอมท่านจริง ๆ พอกลับมาอินเดียท่านก็เหมือนกับพร้อมแล้ว
ใช่ค่ะ พร้อมที่จะนำสิ่งที่เรียนรู้มาใช้ในสเกลที่ใหญ่ขึ้น
คือการต่อสู้เพื่อเอกราชจากอังกฤษนั่นเอง ซึ่งท่านก็ยังยึดหลักเดิมคืออหิงสา
อือฮึการไม่ร่วมมือกับรัฐบาล การประท้วงอย่างสันติ การเดินขบวนต่างๆ
ที่ดังมาก ๆ เลยก็คือการเดินขบวนเกลือปี 1930 ใช่ไหมครับ
ใช่เลยค่ะอันนี้ดังมากจริงๆ เป็นการคัดค้านกฎหมายผูกขาดเกลือของอังกฤษ
คือมันดูเหมือนเรื่องเล็ก ๆ นะครับ เกลือเนี่ย แต่จริง ๆ มันกระทบทุกคน
ถูกต้องค่ะ มันไม่ใช่แค่เดินประท้วงธรรมดา แต่มันคือการท้าทายอำนาจของจักรวรรดิอังกฤษเลย ทั้งในเชิงเศรษฐกิจในเชิงศีลธรรมด้วย คือฉลาดมากค่ะ
โอ้โห เป็นกลยุทธ์ที่แยบยลจริง ๆ นะครับ ทำให้คนธรรมดาทั่วไปรู้สึกว่า เออเขามีส่วนร่วมได้ ลุกขึ้นมาต่อสู้ได้
ใช่ค่ะ มันแสดงให้เห็นเลยว่าทำไมวิธีแบบอหิงสาถึงได้ผล มันระดมคนได้มหาศาลแล้วก็สร้างแรงกดดันได้จริง โดยไม่ต้องใช้ความรุนแรงเลย
อืม ครับผม แต่ก็น่าเศร้านะครับพอมาถึงช่วงสุดท้ายของชีวิตท่าน
ค่ะ
วันที่ 30 มกราคม 1948 ท่านถูกลอบสังหาร
ใช่ค่ะ โดยนาทูรามโคตเซ ชาวฮินดูด้วยกันเนี่ยแหละค่ะ ที่อาจจะไม่เห็นด้วยกับแนวทางของท่าน
ครับ ตอนนั้นท่านอายุ 78 ปีแล้วกำลังจะไปสวดมนต์ที่นิวเดลีเลย
แต่ถึงแม้ตัวท่านจะจากไปนะคะ มรดกที่ทิ้งไว้นี่คือยิ่งใหญ่มากจริงๆ
ครับผม
ท่านได้รับการยกย่องเป็นบิดาแห่งรัฐอินเดียยุคหลังอาณานิคมเลยนะคะ คนอินเดียก็เรียกท่านว่าบาปู ซึ่งแปลว่าพ่อด้วยความรักความเคารพ
ครับได้ยินบ่อยเลยคำนี้
ค่ะ แล้ววันเกิดท่าน 2 ตุลาคมก็เป็นวันหยุดราชการ วันคานธีชัยยันตี แล้ว UN ก็ประกาศให้เป็นวันสากลแห่งการไม่ใช้ความรุนแรงด้วยนะคะ
โอ้ ให้เกียรติท่านมากเลย
ใช่ค่ะ นิตยสารธรรมเองก็เคยยกย่องให้เป็นบุคคลแห่งปี 1930 มาแล้วด้วย
ครับ สรุปแล้วเส้นทางชีวิตของคานธีนี่มัน น่าทึ่งมากนะครับ จากทนายความที่เคยเจอการเหยียดผิว กลายมาเป็นผู้นำการปลดปล่อยชาติได้ด้วยสันติวิธีล้วนๆเลย
ค่ะ เป็นเรื่องที่ไม่ธรรมดาเลยจริง ๆ ซึ่งมันก็อาจจะนำไปสู่คำถามให้เราคิดต่อได้นะคะว่า แล้วในโลกยุคนี้ล่ะคะที่มันก็ยังเต็มไปด้วยความขัดแย้ง ความรุนแรงต่างๆ เราจะเอาหลักการอหิงสาของคานธีที่ดูเหมือนง่าย ๆ แต่จริง ๆ มันทรงพลังมากเนี่ยมาปรับใช้ในสถานการณ์ปัจจุบันได้ยังไงบ้าง หรือว่าการที่ความเชื่อมั่นของคนคนเดียวที่มันก่อตัวจากประสบการณ์ส่วนตัวแท้ๆเนี่ยมันจะสามารถสร้างความเปลี่ยนแปลงที่ยิ่งใหญ่ระดับโลกได้จริงเหรอ ก็น่าจะเป็นคำถามที่ฝากให้ไปลองคิดกันต่อดูนะคะ